สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกะ FC นะครับ เบิดสู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวรถไถซิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ว่าจังแม่นหมานบาดนี้ แปดท่งพี่น้องเอ้ย จังพ้อแนวนี่ โอ้ นี่มันคูณหลายบาดนี้ ฮอยรถ 70 อยู่พี่น้อง แต่หนาขนาด เฟืองเขาล่มครับ ถ้าเป็นฮอยรถ 105 นี่มึงเอ้ย ก้อนเฮี้ยงกันลองซอง อ้าวยองลงไป อาจารย์คนไทย ให้คนไทยขึ้นจัดการครับพี่น้องครับ เฟืองหนาๆ แบบนี้บอกคนไทยว่า คนไทยว่า อ้าว คนไทยจัดให้เลยเนี่ย ผมมีหน้าที่เก็บโคนบาดนี้ เริ่มคลองที่ 2 ครับ เริ่มคลองที่ 2 ก็สิเริ่มเคลียร์โคนเฟืองคลองแรกเข้าไปทางในนะ เพื่อว่าเวลาเก็บข้างซ้ายข้างกันแท้นี่ ดวกเป็นดวก นาไฮ่ใหญ่มันต้องเฮ็ดทรงนี่แหละครับ คันซั่นมันเก็บบ่ทันดอก เพราะว่าคาถ่ายคลิปนะ อ้าว อาไทยฟางบิน แข้วจนบ่มี ยามขับรถอย่ากัดแข้วนะที่มันคูเบิด นี่ เอามาไว้คู่กันลองซอง โอ้ จังซี่นี่แม่เว้ย บ้า คราวเดียวตัดตบ คราวเดียวตัดตบตุ้ย สนุกละเบิ่น เฮ้ย ตะกี้ก็สร้างอิหยังอยู่ พ่อใหญ่จังบ่พ้อแนวนี่ หมู่เขาละว่า มื้อละพัน มื้อละ 1,100 1,200 ว่าซั่น มันไปอัดเอาแม่มสิได้ ว่าซั่นดอกว่า เจ้าของละมื้อละ 500 ก็พงยาก งัวตัวนั้นขาเป็นหยังน้อบาด โอ้ย ไปเหยียบหยังน้อหล่าเอ้ย ขาคือหันโยโย่อยู่น้อ เอา มันเป็นอิหยังล่ะ นี่เป็นกรรมพันธุ์ เว้ย ขาดีบ เอา โอ้ย เคยเห็นแต่คนหล่าเอ้ย งัวบ่สมบูรณ์ก็มีบาด ขาลีบขาหน้าว่าซั่น เอา โอ้ย เอา มันเป็นหยัง คือมันหลดบ่ คือเป็นจั่งซั่น ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งงัวจักคราวก่อน มันเป็นหยังคือเป็นตองแต่งตองแต่งจั่งซั่น โอ้ย มันเป็นตาหลูโตนแท้ ใส่มาพ่อใหญ่เบิ่งก่อนนะลูกหล่า เบิ่ง เบิ่งมานี่ เบิ่งมาพ่อใหญ่เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เป็นขาหน้าเป็นต่ำๆ ใส่มานี่เบิ่ง มานี่เบิ่ง ไว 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 มานี่ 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 เร็ว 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 ใส่มาเบิ่งกันนะ โอ้ย คนเก่งตัวนี้ โอ้ย คือเก่งแท้หวา โอ้ย เก่ง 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 โอ้ย ลูกหล่า ซะมาเก่งแท้ลูก สิแล่นหนีกูละล่ะเอ้ย มาให้พ่อบายเบิ่งกันนะลูก มาให้บายเบิ่งแหน่ ไว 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 โอ้ย ให้แต่ละบ่แข็งเกิน ใส่มันเป็นจั่งใด โอ้ย สร้างเป็นเนาะ เจ็บบ่ลูก บ่เจ็บ มันเป็นอิหยัง มันถืกเหยียบซะบ่ มันจั่งเป็นจั่งซี้ เฮ้ย มันเป็นแนวใด โอ้ย หน้าตาก็ผู้งามเนาะ เอ้า เกิดมาแล้วลูกหล่า สู้เอา สู้เอา อ้า เก่งคักเว้ย ใส่แม่โตพุ้นบ่ กินหญ้าอยู่พุ้น โอ้ย ขาแม่ ไป ไปหากินหญ้าเด้อ อย่าสู่แล่นไปหาหมู่แม่ดอก จักว่าเจ้าของขาบ่ดี หน้าไปรวยอยู่ โอ้ หน้าผู้งามหนึ่ง เลี้ยงแนวนี้ต้องบ่เอาหนีไกลนะ บ่เอาหนีไกลคอกเลย ดูโตนสาดมันพี่น้องเอ้ย มันย่างหานเยาะหานเยาะอยู่ เพิ่นแล่นเสยเด้ บ่หันเพิ่น หัวสิสุบ เอ้า คนไทยฮอดพุ้นละ โอ้ พาแต่เบิ่งงัวอยู่ เทื่อก็เป็นตาหลูโตนสาดเนาะ คนเฮาก็ได้ งัวก็ได้ มันหยังเกิดมาก็บ่สมบูรณ์เนาะ โอ้ เสื่องหนาตีบอยู่ เห็นงัวแล้วก็เซาอยากเว้าเล่นเว้าหัวละบาด หลูโตนสาดมัน งัวผู้ใดวะ เฮ้ย เฟืองจั่งใดมาหนาแท้ พุ้นยังยืนสตาร์ฟอยู่พุ้นอยู่ เพิ่นนั่น แดงๆ นั่น สิไปหาหมู่เด้นั่น น้อยโตเด้ที่มันสิผิด แบบว่าออกมาแต่ในท้องแล้วเป็น คิดว่าน่าสิถืกเหยียบถืกหยังไปจั่งซั้นนะ เหลียวเบิ่งกระดูกขาล่ะ กระดูกขามันหลุบเข้าไปข้างในแหม ว้าย คราวเดียวเหี่ยปก เหี่ยปกเว้ย คักแท้วะ เฮ้ย จั่งซี้แหน่แม่เว้ย ว่าจะเงินอัดเปี้ยง อันนั้นไปแล่นเอาฮอยมันวะนี่แหม เฮ็ดแนวสิได้ เฮ้ย ห้วย เธอสิย่างอ้อมไฮ่นาก็เมื่อยย้อนอยู่ตัวนี้ฮะ โอ้ คนไทยมึงคล่องแท้วะมื้อนี้วะ ได้ยาดีบ่ เออ เรียบร้อย <laughs> เซฟตี้วินขาดวะ บ่เคยขาดจักเทื่อเด้ รถคัน เพราะว่าตั้งคาดอ่อนนะ มันบ่เคยขาด แปลก เที่ยวนี้คือขาดวะ พู้นยังบ่เซาหมุนอยู่ ยังลงควงลงควงอยู่ ตัวแรกของปีเด้นี่ ที่ขาดนี่ อัดมานี่หลายสิบก้อนเลย <laughs> อ้าว หมุนอยู่หั่นละเคิ่งมื้อพุ้นละ คนไทยมันขับยังไงวะเนี่ยวะ ทำไมขับแรงจังวะ ประวัติศาสตร์เซฟตี้ขาด ปุ้งแรกของปี <laughs> ดึงเบรกมือนี่ตี้คนไทย ดึงเบรกมือนี่ตี้ เกือบ ดาวเทียมเจ้าตัว โอ้ย ก็จับเอาตัว
2 ปีครับ เพิ่งขาด 2 ปี ปีแรกก็เพิ่งจะขาด น็อตมันคลาย น็อตมันคลาย มันเลยขาด มันอัดแน่นหลายโพด
สงสัยบ่ได้โยกเบิ่งจักเทื่อ ผมโดนหลายขาด ตัวแรกครับผม ตัวแรกของปีครับ
สายจวดเนาะ
โอ้ย คือเนียนแท้ ใส่ได้อยู่ เอ้า หมวดห่านลากรถเกี่ยวไปทางใดล่ะอีก เทแล่เทแล่ไปพุ่น ยังนาผู้ใดอีกวะ
ไม่งา
อยู่ไส
รถป้าแดง
ถ้ามีนาอยู่พุ่นนำบ่
แม่น
งัวผู้ใดพ่อใหญ่ตัวนั้น แดงๆ นั่นแหม เออ มันเป็นมาแต่เกิดพุ้นบ่ขามันเนี่ย ออกมาก็เป็นโลด ให้เขาเหยียบมัน ก็แล่นดงๆ คือเก่าเนาะ หนาเว้ย หนาจนขึ้น เอาว่ากันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวใส่เซฟสลัตตี้ก่อน โอ้